สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาลงพื้นที่ศึกษารูปแบบและแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของท้องถิ่นณมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นแห่งที่ 7 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่การพัฒนาในความรับผิดชอบ 3 จังหวัด ได้แก่สุราษฎร์ธานี ชุมพร และระนอง มียุทธศาสตร์การดำเนินงาน พัฒนาวิสาหกิจชุมชน โดยบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันระหว่างคณะ สถาบัน หน่วยงานย่อยอื่นๆ กับการจัดการเรียนการสอน และมีโครงการจัดตั้งกองบริการวิชาการพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการประสานการดำเนินงานทั้งในด้านยุทธศาสตร์ งบประมาณ และการบริหารจัดการทั่วไป ในการดำเนินงานพัฒนาวิสาหกิจชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ใช้รูปแบบการกำหนดพื้นที่เป้าหมาย ในการพัฒนาจากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหลัก ร่วมกับเครือข่ายการพัฒนาระดับจังหวัด และความต้องการของชุมชนท้องถิ่น โดยส่งเสริมสนับสนุนการบริการวิชาการ การถ่ายทอดองค์ความรู้ ศึกษาวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างช่องทางการตลาด แปรรูป และพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมทั้งอำนวยความสะดวกเรื่องการจดลิขสิทธิ์ การจดทะเบียนเพื่อการรับรองมาตรฐาน ทั้งตัวโรงเรือน และผลิตภัณฑ์นานาชนิด จนสามารถพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ให้เข้มแข็ง เกิดการรวมตัวกันเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่หลากหลาย ประกอบกับวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของประธานวิสาหกิจชุมชน ทำให้สามารถพัฒนาสร้างรายได้ และจัดตั้งเป็นกองทุนดูแลช่วยเหลือสมาชิกวิสาหกิจชุมชน ให้อยู่ดีกินดี และมีคุณภาพชีวิต ภายใต้หลักการพึ่งพาตัวเองได้ พัฒนาต่อยอด และเพิ่มคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน
ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ได้เข้ามา มีส่วนร่วมนะครับกับ ชุมชนบ้านห้วยซับนะครับในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะครับ ตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ในต้นน้ำก็คือเข้ามาตั้งแต่การสำรวจพื้นที่นะครับ มาดูทรัพยากรนะครับ ในกระบวนการของกลางน้ำก็คือเข้ามาดูแลในเรื่องของการผลิตนะครับและแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ปลาเม็งนะครับ แล้วก็ปลายน้ำก็คือเข้ามาดูในส่วนของกระบวนการเรื่องของการ ทำการตลาดนะครับ ก็ชุมชนนี้นะครับก็เป็นชุมชนที่มีการพึ่งพาตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มี product ที่หลากหลายนะครับ ในอนาคตเนี่ยทางราชภัฏเองก็จะเข้ามาดูแลนะครับในผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ รวมไปถึงการพัฒนาไปสู่การท่องเที่ยวของชุมชนต่อไปด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับกับผมนายศักดิ์นาคกุลนะครับ หรือผู้ใหญ่โตนะครับ วันนี้นะครับในผมขอเล่าถึงบริบทในส่วนของที่มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้เข้ามา ทำกิจกรรมนะครับ หรือส่งเสริมหรือสนับสนุนในส่วนขององค์ความรู้หรือนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ วันนี้มหาลัยราชภัฏของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ได้เข้ามาเล็งเห็น ในส่วนของชุมชนนะครับ ซึ่งได้เขาเรียกว่าประสบปัญหานะครับ ก่อนหน้านี้ในเรื่องของ วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นการรวมกลุ่มต่างๆนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมหาลัยราชภัฏได้ดำเนินการในการสร้างนะครับเขาเรียกว่าวิเคราะห์ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับจากผลผลิตที่ล้นตลาดนะครับ แล้วก็ และความต้องการของชุมชนนะครับ ปัญหาที่เกิดจากความต้องการของชุมชนที่ต้องการให้ทางมหาลัยนะครับ ในการ ช่วยกันต่อยอดนะครับเพื่อพัฒนา เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สามารถต่อยอดแล้ว ขายสร้างเป็นรายได้นะครับ วันนี้ก็ได้รับการ ตั้งแต่เรื่องกระบวนการการผลิตการแปรรูปแล้วก็ในเรื่องของการตลาดนะครับ วันนี้ก็ทำให้ชุมชนเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็นรายได้ แล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาด แล้วก็สร้างอาชีพที่ทุกคนในชุมชนเนี่ยสามารถประกอบอาชีพภายในชุมชนได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ทุกเขาเรียกเกือบทุกคณะนะครับของมหาลัยนะครับที่ได้เข้ามาสรรสร้างวิศวกรสังคม โครงการดีๆด้วยนะครับที่เข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับที่ปัญหาที่ทาง หรือว่าทางวิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มต้องการ แล้วก็โดยมหาลัยได้ช่วยกันจัดการแก้ไขปัญหา สิ่งเหล่านี้เลยนำไปสู่การต่อยอด แล้วก็หลังจากที่มหาลัยได้ดำเนินการเสร็จแล้วชุมชนก็สามารถจะต่อยอดและก็ขับเคลื่อนเดินต่อไปได้นะครับ ก็มหาลัยราชภัฏคือครอบครัวของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ